มาแล้วปุ้นมาแล้วว่ะ ปุ้นมาแล้ว รอก่อน นิ้วยืนเฉยๆ มาแล้วว่ะ ปูนปูน นู่นมาแล้ว แล้วอ่ะ นู่น นู่นมีหมุนหมุนด้วยข้างล่างเห็นป่ะหมุนหมุนน่ะ นู่นน่ะ นะ เราจะไปแล้วนะ หมุนหมุนไง โอ้คนมาอีกแล้วคนขอขึ้นอีกแล้ว คนจะขึ้นแล้วนะ ไปแล้วคนสุดท้าย บาย ไปแล้ว บายปุ้น ไปนู่นเร็วอ่ะ ลงไปเลยอ่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนู่น